ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับโจทย์ปัญหาทศนิยมระคนเป็น part ที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่ สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะครับเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .ห้า เล่มหนึ่งหน้าที่เก้าสิบสองนะครับ เรามาดูกันที่ข้อที่ห้านะครับ โจทย์ยาวหน่อยนะครับนักเรียน ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ คิดค่าอาหารแบบเหมารวมคนละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ในช่วงนี้ทางร้านจัดรายการส่งเสริมการขาย โดยถ้าลูกค้ามากินอาหารสี่คนจะคิดราคาเพียงสามคนถ้าลิฟ กิฟ ติ๊ก และหยกมาทานอาหารที่ร้านนี้จะต้องจ่ายเงินคนละเท่าใดนะครับ เป็นร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ ให้ทานเนี่ย คือถ้ามาทานหนึ่งคนเนี่ยเสีย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้ามาทานสองคนก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูณสองอย่างเงี้ยเนาะ แต่ทีนี้นะครับเขาบอกถ้ามาสี่คนนะครับ ลูกค้าถ้ามาสี่คนจะคิดราคาแค่สามคน หมายความว่าถ้ามาสี่คนเขาคิดราคาแค่เอา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไปคูณสามนะครับ ลิฟ กิฟ ติ๊บ และหยกนะครับ สี่คนนะครับ ไปทานอาหารร้านนี้ หมายความว่ามันจะคิดราคาแค่สามคนนะครับ โจทย์ถามว่าถ้า ถ้าสี่คนนี้มาทานอาหารที่ร้านนี้นะครับ จะต้องจ่ายเงินคนละเท่าใด อ่า มาดูกันนะครับว่าทำยังไง วิธีทำนะครับ ร้านอาหารคิดค่าอาหารคนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เราก็เขียนไป มาทานอาหารสามคนนะครับ ถ้ามาทานอาหารสามคนเนี่ย ร้านจะคิดราคาอาหาร เราต้องเอา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไปทำอะไรในวงกลมสีแดงนะครับ เติมเครื่องหมายอะไรดี กับเลขสามนะครับ แล้วเท่ากับกี่บาท อ่า อันนี้นักเรียนต้องคิดมาให้ครูนะครับ ต่อมาครับ ลิฟ กิฟ ติ๊บ และหยก มีจำนวนสี่คน ดังนั้นนะครับ จะต้องจ่ายค่าอาหารคนละกี่บาท อ่า ทีนี้วิธีการคิดก็คือ ไอ้ตรงกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆสีเขียวนะครับ นักเรียนหาคำตอบตรงนั้นได้นะครับ ว่าถ้ามาทานสามคน ร้านคิด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอาไปทำอะไรกับเลขสาม แล้วได้เท่ากับกี่บาทนะครับ เอาเลขตรงนี้มานะครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนวงกลมสีส้มตรงนี้นะครับ เอาไปทำอะไรกับเลขสี่สักอย่างหนึ่ง แล้วเราจะได้ว่าถ้ามาทานอาหารสี่คนนะครับ ลิฟ กิฟ ติ๊บ หยก สี่คนเนี้ยมาทานอาหารนะครับ แล้วคิดเป็นคนละกี่บาทนะครับ นักเรียนก็ตอบให้ครูได้เลยว่าคนละกี่บาท ข้อต่อไปนะครับนักเรียนข้อที่หกนะครับ เดือนมิถุนายนครอบครัวของแสนดีใช้น้ำ สี่พันสามจุดแปด ลิตร เดือนต่อมาใช้น้ำ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสอง ลิตรนะครับ สองเดือนนี้ครอบครัวของแสนดีใช้น้ำเฉลี่ยเดือนละเท่าใดนะครับ ก็คือเป็นค่าน้ำนะครับ มิถุนา แล้วก็เดือนต่อไปนะครับ สองเดือน เดือนมิถุนาเนี่ยใช้ไป สี่พันสามจุดแปด นะครับ แล้วก็เดือนต่อไปใช้ไป สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสอง ลิตรนะครับ ทีนี้เขาถามว่า สองเดือนเฉลี่ยแล้วเนี่ยใช้น้ำเท่าไหร่นะครับ เรามาดูวิธีทำกันนะครับ วิธีทำเดือนมิถุนายนครอบครัวของแสนดีใช้น้ำไป สี่พันสามจุดแปด ลิตรนะครับ เขียนตรงนี้ได้เลย ต่อมานะครับ เดือนต่อมาใช้น้ำ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสอง ลิตรนะครับ รวมสองเดือนครอบครัวของแสนดีใช้น้ำเท่าไหร่อันนี้ทุกคนน่าจะรู้เนาะรวมสองเดือนก็คือเอาน้ำสองเดือนมารวมกันนะครับเอาค่าน้ำสองเดือนมารวมกันไม่ใช่ค่าน้ำเอา จำนวนน้ำที่ใช้สองเดือนมารวมกันนะครับจะได้ว่าสองเดือนใช้น้ำรวมไปกี่ลิตรนะครับหลังจากนั้นนะครับดังนั้นครอบครัวของแสนดีใช้น้ำเฉลี่ยนะครับนักเรียนลองไป search ใน Google นะครับอันนี้ครูจะไม่บอกนะครับคำว่าเฉลี่ยเราต้องเอาไปทำอะไรกันนะครับลอง search ดูนะครับหมายความว่าเอาคำตอบที่เราได้นะครับว่าสองเดือนใช้น้ำรวมกี่ลิตรเนี่ยมานะครับแล้วก็มาทำอะไรในวงกลมสีเขียวนะครับลองไปหาดูนะว่าเฉลี่ยทำยังไงนะครับ เราก็ใส่เลขสองเพราะว่าเราใช้น้ำสองเดือนนะครับ เราเท่ากับไอ้ตรงสี่เหลี่ยมสีแดงเท่ากับกี่ลิตรเป็นคำตอบที่โจทย์ถามนะว่าใช้น้ำเฉลี่ยเดือนละเท่าไหร่นะครับเราก็ตอบได้เลยว่าใช้น้ำเฉลี่ยเดือนละเท่าใดกี่ลิตรนะครับ